สวัสดีทุกคน ผมชื่อ XD วันนี้ผมจะมาทุกคนไปดูเบื้องหลังในการทำ Q&A กัน มาดูกันเลย
ส่วนรายละเอียดกันต่อไป ขณะที่กลุ่มที่ต่ำที่สุดคือกลุ่มที่ 9 328 บาทเนี่ยตูน
มี 5 จังหวัด
ใช้เวลานาน
ยะลา นราธิวาส น่าน อุดรธานี
ขอผมตัดแป๊บนึง เพราะว่าบางครั้งผมอาจจะคิดไม่ออก
กลุ่มแรกที่ปรับได้สูงสุดเนี่ยคือ 336
ผมต้องตัดมันทิ้ง ไม่งั้นมันจะเกิดปัญหาได้พี่น้องทุกคน
ลองดูกลุ่ม 9 นี่สิ 328 ปรับแล้วยังน้อยกว่าเลย
Search Color
ประกอบด้วย 5 จังหวัด
ใช่ค่ะ ยะลา ปัตตานีนราธิวาส
ทำไงให้ว่า
น่าน และอุดรธานี
บรรยากาศเป็นยังไง
เขาบอกว่า 5 ชั่วโมงนี่เคร่งเครียดมากเลยนะคะ ก็
ผมต้องใช้เวลาในการตัดคลิปมันใช้เวลานานมาก
ตัวเลขที่
โอ้
เสนอ อยากให้ปรับขึ้น 5-8% 5-8% เนี่ย
ทำอะไร
ทำให้ชลบุรีและกรุงเทพได้ปรับสูงสุดถึง
ผมจะตัดแบบนี้นะกันนะ
29 บาท
สงสัยผมช่างมาเถอะทุกคน
8% นะคะ
ผมสงสัยผมต้อง
น่ากลัว
ผมว่าผมไม่ต้องถามคนนั้นแหละ
อุดรธานี
ถ้าผมทำบ่อยๆมันจะเกิดปัญหาได้
จากอะไร
ตัดคนนั้นละกัน
ย่อมาจากเกม Plants vs Zombies
น่านก็ถือเป็นจังหวัดท่องเที่ยวสำคัญนะ
ผมจะตัดความ
ที่สุดแล้วนะคะการประชุมผ่านไป 5 ชั่วโมงบรรยากาศ
What the heck ตัดเพื่ออะไรวะ
ประชุมเนี่ยฝั่ง
ผมต้องใช้เวลาตัดมาก ทุกคนเนี่ยต้องใช้พยายามตัด ไม่ได้เสียงเพลงตอนจบเนี่ย โอ้โห
3% แน่นอนฝั่งลูกจ้างก็ไม่ยินยอม
ต้องตัดแบ่งนะครับทุกคน
ออกมาให้เป็นค่าเฉลี่ย 5.02%
ส่วนอันสุดท้ายก็ค่อยทำทีหลังแล้วกันนะครับ ผมจะนี่ผมมาสอนการตัดคลิปใช่บ่ ช่างมันเถอะ
นะคะ จากเดิม 320 บาท เป็น 328
อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว ลืมอะไรสักอย่างหนึ่ง เมื่อกี้ผมบอกว่า เดี๋ยวผมจะเฉลยทีหลัง อ้าว ดันลืม โถ่เอ้ย คิวตามเอ้ย จะช่างมันเถอะ เดี๋ยวค่อยไปบอกวิธีแล้วกันนะ สำหรับคนที่ยังไม่รู้
มันแปลว่าไปทำงาน
ปรับให้เห็นหน้าไอ้เด็ก เด็กจุดจุดจุดกัน
ผู้ชมกับผมยังไงที่ไม่ได้เข้ามาทำงานใหม่
ปัก
เราก็ย่อมคาดหวัง พอขั้นต่ำมันปรับขึ้น ไอ้ขั้นที่ไม่สูงขั้นต่ำก็ต้องปรับหนี
อะไร อายุเท่าไหร่ ชื่ออะไร อายุเท่าไหร่ ไม่สน
ปรากฏการณ์ที่จะทำให้
โอเค
ครับ ไม่
เป็นแรงงานมีฝีมือได้ปรับเพิ่มสูงขึ้นไป
คือพี่ชอบเล่นโร แมปอะไร
เอาเป็นว่าเงินเฟ้อก็พอ
ชอบกิน
เงินเฟ้อมันมากกว่านะ 5.03
โปรดครับ อันนี้ตอบไปแล้ว ของกิน แต่ผมชอบเล่นแมปโทมัสฆ่าตัวตาย
ผู้ค้าและบริการซึ่งอุปโภคบริโภค อัธยุทธ ลีละวณิช บอกว่าอย่าง การขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำในครั้งนี้เฉลี่ยที่ร้อยละ 5ถือว่าสูง
ครับ ผมครับครับครับ
โดยเฉพาะเพิ่มสูงสุดถึง
โอเค ที่พี่น้อง ดูดิ ดูที่ผมเริ่มทุกคนสงสัยไว้ว่า พวกผมอะทำคลิปสั้นจัง แต่จริงๆที่มันสั้น เพราะว่าผมตัดคลิปไปเยอะไง
การปรับค่าจ้างขั้นต่ำเฉลี่ยร้อยละ 5ถือว่าปรับน้อยมาก
ใช้เวลานานมากก็จะเสร็จ อันไหนไม่สำคัญผมจะตัดออก
ชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ไม่สน ไม่สนเพราะว่าผมตอบไปแล้ว Q&A อายุเท่าไหร่ไม่บอก เท่าไหร่ครับไม่
ยืนยันว่าไม่ควรจะปรับสูงนายจ้างบอกด้วยซ้ำว่าให้ปรับแค่ร้อยละ
Q&A พี่ชอบเล่นโล แบบอะไร
ลูกจ้างไม่ได้อะไรเลย
ชอบกิน
ดังนั้นการพูดคุยต่อรองในเรื่องของตัวเลขที่
เราค่อยถามในคลิปแล้วกันนะ
อันนี้ ตอบไปแล้ว
ลูกจ้างก็ขอให้ปรับในเดือนตุลาคมนี้ด้วยเพราะว่าเดือด
แต่ผมชอบเล่นแบบโทมัสฆ่าตัวตาย
ยังดีนะได้
Q&A
ใช่คือนาย
ทำอะไรมาก
เริ่มปีใหม่มกราคม 66แต่ที่สุดฝ่ายนายจ้างก็
ไงเสร็จแล้วผมต้องขยายให้มันไม่เห็นนี้เนี่ย ดูนี่ ดู หนูเอกตายที่ดีพวกโง่
ทำไม
พวกไปทำอะไรไม่รู้เรื่องไง
จริงๆผมไม่ได้
หลอกหลอกหลอกเฉยๆหลอกเฉยๆหลอกหลอกหลอก
ผมไม่ได้พูดเล่น
Q&A
สภาพัฒนาการ
NA
แห่งชาติเนี่ยเขาจะมีการ
คุณเป็นใครครับ เป็นใครผมไม่บอก
กับด้านสังคม เมื่อวานนี้ท่านเลขาสวิชาพิชยนันท์ท่านเปิดเผย
Q&A
ผมจะตัดคลิปผมว่าผมน่าจะไม่ผมว่าผมต้องตัดคลิปเยอะๆแล้วล่ะ
เป็นใครครับ เป็นใครผมไม่บอก
สนใจที่ท่านเลขาคุณวิชาแถลง
ได้ละ
ผมจะไปต่อยหน้าคุณ
หมดไฟในการทำงาน
และลาออกจากงานกันมากขึ้น
กวนส้นจุดจุดจุดชัดชัด
มปป
มีภาวะหมดไฟในระดับสูง
อันดับหนึ่งใครอ่ะ
รัฐวิสาหกิจค่ะพนักงาน
Q&A ทำไมทำคลิปแปลกๆมากผู้ติดตามใหม่ผู้ติดตามใหม่
มากที่สุดเลย
ไหน คลิปแปลกตรงไหน
ตัดคลิปสอนตัดคลิปก็ต้องตัดคลิปสอนตัดคลิป
58% ธุรกิจส่วนตัว 48% ค่ะ
ถ้าผมกดเข้าไปผมจะไม่ใส่เพลง
หมดไฟ 77%
ไหนอะบอกว่าคลิปแปลก
ขององค์กร หมดไฟเนี่ย
ไหนคลิปแปลก
ขณะเดียวกันบริษัทเอกชน
ตัดนี้แล้วกันนะตัดนี้ตัดนี้เลยตัดนี้เลยแบ่ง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 แล้วก็เรามันออกไปแล้วว่าอะไรดิเอออี เสร็จแล้ว
ส่วนธุรกิจส่วนตัว 48
อัดตี้อัดตี้โว้
ใช่ไหมคือเจ๊งของฉันเองมันหมดไฟได้ยาก
ที่ได้อยู่ในอ
สภาพัฒน์คือทีมหลักๆเขาพูดถึงการว่างงานเนี่ย
เลสเต ชัน
ประเทศไทยตอนนี้
อ
ว่างงานต่ำสุดนะครับหลังจากโควิดเกิดการระบาดต้องเรียกว่าอย่างนั้น
เอาฉากสีเขียว อ่ะตึ๊ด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 
มีผู้ว่างงาน 550,000 คนคิดเป็น 1.37% ผู้ว่างการทำงานบางส่วนช่วงโควิดในจ้างลดชั่วโมงการทำงาน
ตึ๊ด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 
ลดการทำโอทีตอนนี้ก็เริ่มกลับมาใกล้เคียงกับช่วงปกติเนี่ยนะฮะ คุณพิชาแถลงนะครับว่ารายได้สองภาวะสังคมไทย สถานการณ์ผู้มีงานปรับตัวดีขึ้นต่อเนื่อง คนมีงานทำเนี่ย
ปิดโฆษณา
93 ล้านคน
ปิดโฆษณาต้องจัดไม่หรอก
ขยายตัวสูง 3.1%
ค่ะเป็น 39 ล้านคนนะคะ
ขณะเดียวกันการขยายตัวของการจ้างงานของภาคการเกษตร
ฟิลเตอร์น่าสนใจอัลฟาทีวีเรา
เพื่อนสายรุ้ง
มีการขยายตัว
ทอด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 ไม่ได้พี่น้อง
4.9%คิดเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน
คิดเป็น
เฮ้ยทำไมโง่เฮ้ยไอ้สัส
27.4 ล้านคนค่ะ
ไอ้ที่ขยายตัวเพราะอะไร
ไอ้
สาขาการผลิต
มีสมองแปดมือฟิซันซิลหายว่าไปกับตาเลย
ขายปลีกขายส่ง
ส่งเก็บสินค้านะคะ
ทีน้อง
ก็ขยายตัวได้ 6.1 12.1 และ
ได้แล้วไอคิวครับ
4.9%
เย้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  ลองคิดว่ากี่นาทีโอ้โห นานเป็นชาตินานเป็นชาติขอจบคลิปไปแล้วกันแล้วนี่น้อง